สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลค่ะ ทุกคนมาค่ะ พบเจอกันอีกแล้วกับผ้าแบมเบิร์ดหลังจากรื้อไว้แล้วนะคะ ตัวนี้รื้อไว้แล้วค่ะรื้อไว้แล้วก็มาทำการเก็บ เพราะว่าเราต้องไปถ่ายโพสต์นะ <laughs> เวลาลูกค้าสั่งเราก็รื้อออกไปให้ลูกค้าดูนะคะ ใช้ขนาดเท่าไหร่ ชิ้นขนาด1หลาขึ้นไปนะคะ หน้าผ้าอยู่ที่45นะ เป็นผ้าแบมเบิร์ดนะคะ แล้วก็จะมาเรียงผ้าใหม่ก่อนค่ะหนูอย่าใช้เสียง อันนี้เป็นแบมเบิร์ดนะคะ กิโล170นะคะ สามารถตัดเย็บเสื้อหรือกางเกงได้ค่ะทุกคนนี่มันจะค่าลาย เอาไปทำเสื้อคอกระเช้าได้อย่าเล่นไปไกลๆคุณลูก อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ พอดีรื้อออกมาให้ลูกค้า ลูกค้าจะเอา3โล แต่รื้อสักแต่เป็นของ เราก็ต้องรื้อค่ะ บางทีเราอยากให้ลูกค้าได้แบบ คะลายไปสวยๆเนาะนี่ รื้อเสร็จแล้วก็มาเก็บค่ะทุกคนมาเก็บจ้ะ เก็บเสร็จแล้วก็รื้อรื้อเสร็จแล้วก็เก็บวนกันอยู่อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราต้องหาผ้าจัดผ้าให้ลูกค้าสำหรับท่านใดที่เอาไปทำเสื้อคอกระเช้า ทำเป็นชุดนอนได้นะคะทำเป็นกางเกงโดยเฉพาะก็ได้ เก็บผ้าก่อนเคลียร์งานก่อนค่ะ เพราะว่าเรารื้อไปแล้วเนาะ มันจะค่าสีค่าลายนะคะอันนี้เป็นผ้าแบมเบิร์ดหนูอย่าใช้เสียงนี่ อันนี้เป็นแบมเบิร์ดค่ะ แบมเบิร์ดนะคะ หน้าผ้าที่45มันมีไหมอิตาลีบางคนก็ชอบเอาไปไหมอิตาลีไปทำเป็นเสื้อคอกระเช้าหรือทำเป็นชุดได้ บางคนเขาก็ชอบแบบแนวนี้แนวแบมเบิร์ด และแต่คนชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็เอาแบมเบิร์ดบางคนก็ว่าแบมเบิร์ดมันยับเร็วมันย่นมันอะไรประมาณนี้ ค่ะผ้าตัวนี้มันจะมีความผิวความนิ่มความเบากว่าไหมอิตาลีหน้าผ้ามันจะต่างกันนะคะ เนื้อผ้ามันก็จะอากาศอะไรนะ ระบายอากาศได้ดีกว่า แต่มันก็จะยับกว่าไหมอิตาลีไหมอิตาลีซักก็ไม่ยับเท่าไหร่ เหมือนตัวนี้ตัวนี้จะยับนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบเนื้ออะไร แต่แบมเบิร์ดก็ขายดีนะคะไหมอิตาลีก็ขายดีที่ร้านจะดีทั้งสองอย่าง เพราะว่าเราชั่งกิโลเนาะ มันจะออกโลออก2โล3โลแล้วแต่ลูกค้าเอาไปทำใส่เองทำส่งทำขายก็ซื้อ5โล10โลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ จะค่าให้แบบนี้ อันนี้รื้อไปแล้วแหละก็จะมาเก็บแล้วทีนี้ ตั้งแต่เมื่อวานลูกค้าช่องแดงโทรสั่ง ลูกค้าช่องแดงโทรสั่งเราก็เลยยังไม่มีเวลาเก็บก็จะมาเก็บแล้วตอนนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีนะคะ ก็จะไปตามหน้าผ้าเนาะ บางทีลูกค้าไปทำกางเกงเฉยๆเอาไปทำชุดเด็กอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้าทำชุดนอนเราก็จะคัดให้แบบ3เมตรเงี้ย3หลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะคัดชิ้นใหญ่ ๆ ไปทำได้ ถ้าบางคนเขาบอกเอา2เมตรพอดีนะ เราก็จะคัดให้เหมือนกันค่ะ บางคนก็ไม่ระบุเอาเท่าไหร่แล้วก็จัดให้ แล้วก็คะคะสีคะคะลายไปให้ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าผ้าชั่งกิโลมันต้องคะนะ แต่ก่อนจะส่งลูกค้าแม่ค้าก็ทำรายการไอ้นี่ไปอยู่แล้ว ให้ลูกค้าดูของก่อนส่งอยู่แล้วค่ะ ว่าลูกค้าโอเคไหมอะไรยังไงประมาณนี้เราจะไม่ได้ส่งออกไปปุ๊บปั๊บโดยไม่ส่งรูป แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีก็เปลี่ยนได้ค่ะ ก็แจ้งกันก่อนอย่าข้ามนานบางทีของไปถึงแล้วบอกไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือลูกค้าต้องดูแชทให้หน่อยมันถูกไม่ถูก
คลิปสั้นหรือคลิปยาวเนี่ยถามจริง
คลิปยาวไม่ทำคลิปยาว
โอ้โห
อันนี้เป็นลายปลาทำเสื้อคอกระเช้าทำเป็นชุดนอนก็สวยนะนี่ค่ะ ลายมันจะไม่ซ้ำนะ แต่ละรอบแต่โรงงานเดียวกันค่ะ เป็นผ้าแบมเบิร์ดแบมเบิร์ดพิมพ์ลายนะคะ เป็นผ้าพิมพ์ลาย นี่ ประมาณนี้ก็มาเก็บผ้าค่ะ เพราะว่าเรารื้อไปแล้วเนาะเนี่ยสวยมีแต่ลายสวยๆค่ะทุกคน หรือโทรมาที่ 0860745565 ได้นะคะ ปึ๊บแบมเบิร์ดทำเสื้อคอกระเช้าหรือทำเป็นชุดนอนได้แล้วแต่หน้าผ้าจ้ะจะประมาณนี้ อันนี้ลายนกยุง ลูกค้าโทรสั่งมาบางทีมันอยู่ลึกมากแม่ค้าก็หาไม่เจอนะคะ เพราะว่าผ้าเราทับกันไว้ โอเค พับเสร็จแล้วแม่ค้าก็จะไปนี่ลายนี้ก็สวยทำเป็นชุดนอนสวยมาก พับเสร็จแล้วก็จะไปเรียงไว้ค่ะ อันนี้ยังกองอยู่ เอามากอง ลูกค้าสั่งได้นะคะ3โล5โล หรือโทรมาที่ 0860745565 หรือเข้าหน้าเพจ ร้านตะกี้ผ้ายืดชั่งกิโลได้นะคะช่วงนี้ละว่างแล้วเพราะว่าไปส่งผ้ามาแล้ว ว่างแล้วก็มาเก็บผ้า ช่วงเช้าจะจัดผ้าจะรื้อผ้า ช่วงเย็นก็มาเก็บผ้าตัวที่เรารื้อไปแล้ว มาเก็บรายละเอียดก่อน นี่ มีแต่สวยๆ อันนี้ทำเป็นชุดได้นะคะ สวยมากทุกคนนี่ บอกเลยว่าสวยมากจะค้าให้แบบนี้นะคะ จะมีลายโบลายนกยูงเงี้ยลายเชิงส่วนมากแบมเบิร์ดถ้าเป็นลายเชิงซะส่วนมากค่ะ ส่วนใหญ่ ปลาเขียวปลาฟ้า
แม่ต้องใส่ชาร์จกับหัวชาร์จมาด้วยนะ
โอเคไปแล้วเหรอ
มาด้วย
โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน จะไปดูงานแล้ว อันนี้คัดไว้จบละ เอาสักคลิปหนึ่งสองคลิป โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อันนี้เป็นแบมเบิร์ดชั่งกิโลนะคะ 170 บาท สนใจทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ